สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาพบกับ XCMG ขนาด 6 ตัน นะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นงานลอกนานะครับ งานลอกนา ลอกนาขึ้นบนถนนเลยนะครับ เอาดินขึ้นบนถนนเลย เป็นงานเหมานะครับ เป็นงานเหมาไม่ ถ้าคิดเป็นชั่วโมงนะครับ คนจ้างเนี่ยผมบอกเลยไม่คุ้มนะครับ ถามว่าทำไมถึงไม่คุ้ม ผมคิดว่าหมดตังค์เยอะนะครับ ตังค์เยอะแน่นอน เพราะว่า นาผืนใหญ่นะครับลอกนาผืนใหญ่แล้วก็ อีกอย่างคือ ดินหนาด้วยนะครับ เนี่ยสังเกตดูครับโน่นตั้งแต่โน่นมาเลยครับ จากโน่นมานี่ครับ สูงมากนะครับ ก็คือหลักๆนะครับ หลักๆทำงานแบบ safe นะครับ safe ในที่นี้หมายถึงว่า save คนจ้างด้วย แล้วก็ save ตัวเองด้วยนะครับ ก็คือ ไม่เอาเปรียบนะครับ ไม่เอาเปรียบคนจ้างนะครับ ว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ จริงๆคนที่เขาจ้างเนี่ยเขามีรถเกรดนะครับ มีรถไถมีรถเกรดเป็นของตัวเอง แต่ว่า นะครับ เพราะว่าดินมันหนาดินมันสูง ขนาดแมคโครนะครับโดด ยกขึ้นเกือบสุดโค้งนะครับเกือบสุดทางนะครับ เดิมนะครับ การทำงาน เนี่ย ทำงานได้ดีนะครับทำงานละเอียด แล้วก็ประเมินงานให้ขาดนะครับสำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ที่จะรับงานนะครับ ประเมินงานให้ขาด คำนวณนะครับคำนวณ ปริมาณ ชั่วโมงหรือปริมาณของ อัตราเวลาการทำงานนะครับ คำนวณให้ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงนะครับกับการเหมางานนะครับ ถามว่าเป็นยังไงอย่างนี้ครับ คือรอบนี้นะครับ รอบนี้หลักๆเลยผมเหมางานอย่างเดียวนะครับผมเหมาอย่างเดียวผมไม่เอาชั่วโมง ไม่เอาชั่วโมงและไม่เอา แบบรายวันนะครับเพราะว่าขนาดรถ6 ตันเนี่ย บางทีแล้วเนี่ย คือบางเจ้าขอว่าเป็นรายวันได้ไหมนะครับ ผมก็บอกเลยนะครับว่าไม่เอานะครับไม่เอา ถามว่าเป็นยังไงถึงไม่เอา ในมุมมองนะครับในมุมมอง ถ้าเกิดว่าทำ นะครับ ทำงานแบบ เป็นชั่วโมงเอาเป็นชั่วโมงก่อนนะครับทีละช็อต ถ้าเป็นแบบชั่วโมงเนี่ย ทำงานไปเรื่อยนะครับ ทำงานไปเรื่อยๆแล้วทีนี้ มันก็จะมี feedback นะครับมี feedback ตามมาคือ จ้างเป็นชั่วโมง ทำงานได้น้อย ข้อเสียมีนะครับทีนี้ เขาเรียกอะไรปากต่อปากนะครับเร็วมาก แล้วอย่าง คุณจะลงงานของบ้านนั้นหรือเขตนั้นตำบลนั้น ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ได้แค่ครั้งเดียว มัน ถามว่านั่นไหมก็คือเรื่องก็คือปากคนนะครับปากคนนั้นพูดอย่างนี้ปากคนนี้พูดอย่างนี้ก็คือหลักๆออกมาจากใครออกมาจากคนจ้างไม้แรกนะครับ ออกมาจากคนจ้างไม้แรก คนจ้างไม้แรกว่ายังไง ไม้สองก็จะเริ่มผันแปรและตีความนะครับ ตีความหมายไปคนละอย่างกันนะครับ แล้วทีนี้นะครับ มาถึง การทำเป็นรายวันนะครับถ้าทำเป็นรายวันเนี่ย สมมุติว่ามีอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ซึ่งแบบพร้อมที่จะให้เหมานะครับพร้อมที่จะให้เหมา เอายังไงก็ได้นะครับ ต้องการที่อยากจะทำงานวันนี้แหละ เพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของการ ติดธุระ หรือว่าติดภารกิจ อะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปนะครับ แล้วทีนี้ก็จะมี ทำให้เสียไม่ใช่มีทำให้เสียโอกาสนะครับทำให้เสียโอกาสนั้นๆแทนที่จะได้งานเหมานะครับ ของเจ้านั้นที่จะงานเสร็จเร็วๆได้เร็วๆก็จะเป็นว่า เสียเวลานะครับ เสียเวลากับการทำงานของรายวันตรงนั้น นะครับ ถามว่างานที่ออกเนี่ยปริมาณงานที่ออกนะครับ ถามว่าเป็นยังไงเยอะไหม ก็ไล่ๆกันนะครับตรงนี้ก็คือไล่ๆกันกับงานชั่วโมงนะครับสำหรับงานรายวัน แล้วทีนี้มันก็จะมีอาจจะมีบางโอกาสบางอย่างนะครับ ก็คือทำให้พลาด อะไรพลาดในเรื่องของการ เหมางานอีกชุดหนึ่งอีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญนะครับ สำคัญและจำเป็นมากนะครับ เล่นตัดบทไปเลยนะครับ เหมานะครับ เล่นเหมาเอาเล่นแบบ ประเมินงานให้ขาดนะครับ ก็ สำหรับนะครับสำหรับมือใหม่แต่ว่ามือเก่านะครับสำหรับมือเก่าหรือระดับอาจารย์ที่ ประเมินงานแล้วอ่านงานขาดแล้วนะครับอ่านงานขาดแล้ว ก็ ถ้าเข้ามาเจอมารับชม ก็ขอฝากช่อง ใส่ช่องนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็7 นาทีกว่าแล้วนะครับสำหรับการลอกนา นะครับ xcmg ขนาด6 ตันนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอฝากนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ